สวัสดีค่ะ วันนี้เต้วจะพาทุกคนมาชมความงามของธรรมชาติแถวๆบ้านค่ะ และจะพาไปชมเขื่อนกักเก็บน้ำใกล้บ้าน หลังจากที่มีหิมะตกต่อกันหลายวันค่ะ จากนั้นหิมะก็ละลายกลายเป็นน้ำไหลลงมาจากภูเขา ลงมารวมกันที่เขื่อนค่ะ และที่เขื่อนมีน้ำไหลแรงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องอลันจะพาไปชมบรรยากาศกันเลยครับ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเขื่อนตรงนี้กันค่ะ นี่นะคะ กึกกึกไปดูน้ำเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวอลันจะพาไปชมน้ำไหลอยู่เขื่อนครับ รอยเครื่องบินค่ะ <laughs> น้องอลันกับพ่อ <laughs> วันนี้มีแดดค่ะ อากาศดี นู้นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ พวกแต้วจอดรถไว้ตรงนู้นนะคะ แล้วก็เดินลงมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบน้ำไหลลงมาจากเขื่อนค่ะ ตรงนั้นก็จะมีสะพานข้ามไปอีกฝั่งนู้นได้ค่ะ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นเขื่อนที่เป็นรูปสิงโตนะคะ ที่แต้วเธอเคยถ่ายคลิปไว้ค่ะ น้องอลันเดินไปถึงตรงนู้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินตามไปค่ะ ตรงนู้นค่ะน้ำไหล ตรงนี้เป็นฟอง ตรงนู้นอยู่บนเขื่อนนะคะ น้ำไหลลงมาจากเขื่อนค่ะ เดี๋ยวแต้วจะพาไปดูใกล้กว่านี้นะคะ โอ้เห็นไหมคะ ตรงนู้นค่ะ น้ำไหลลงมาจากเขื่อนเลยค่ะ ข้างบน <laughs> โอ้ย สนุกไหมครับ
Yeah.
ครับ เดี๋ยวแต้วจะพาขึ้นไปบนเขื่อนค่ะ โอ้ มีรถแทรกเตอร์ด้วย <laughs> ขนาดหนาวๆก็ยังมีคนมาถีบจักรยานอยู่นะคะ <laughs> โอ้ แดดส่องหน้าเลยนี่ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ลอดใต้สะพาน ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็จะเจอ
Vom Schnee alles umgekippt.
ที่จอดรถของเขื่อนค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ แดดออก คนน่าจะเยอะ <laughs> คนน่าจะแบบว่ามาเดินออกกำลังกาย พาหมามาเดินเล่นตรงเขื่อนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดนะคะ คนก็จะไม่ค่อยเข้าในเมืองกันค่ะ ก็จะมาขับรถเล่นเดินชมธรรมชาติแถวนอกเมืองนะคะ แถวชานเมืองค่ะ โอเค นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่จอดรถของ เดี๋ยวเต้จะพาเดินไปตรงสะพานตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวสวยๆของเขื่อนค่ะ ตรงข้างบนนี้ค่ะ ก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ ก็จะมีลิฟต์ข้างจะมีอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็นั่งลิฟต์ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดชมวิว แล้วก็ร้านอาหารข้างบนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ผจญภัยนะคะ ก็จะเป็นทางเดินลงไปค่ะ ซิกแซกซิกแซก <laughs> ดูน้ำไหลเหรอลูก ยะ ฮะ โซนเหรอ อ๋อ มีแดดเหรอลูก ยะ นี่ค่ะ ตรงน้ำไหลนะคะ ไหลจากตรงนี้ลงไปค่ะ เดี๋ยวแต่จะซูมให้ดูนะคะ ว่าไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ตรงขาวๆตรงนั้นค่ะ เป็นที่แต้วถ่ายน้ำไหลตอนที่แต้วบอกว่าน้ำไหลลงมาจากเขื่อนข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมนึงค่ะ แล้วก็สิงโตของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ปู่เคยเล่าให้แต้วฟังว่าค่ะ ตอนนั้นสมัยนั้นเยอรมันกับเบลเยียมนะคะ มีสงครามกันค่ะ ทีนี้เขาก็เลยสร้าง อันนี้ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือปู่แบบพูดตลกนะคะ <laughs> ก็เลยสร้างสิงโตนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ให้มองไปทางด้านประเทศเยอรมันนะคะ เหมือนกับว่าให้แอบดูว่าประเทศนั้นเขาทำอะไรกันอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ปู่เล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวน้องอลันจะไปซื้อของต่อแล้วครับ บ๊ายบาย อลัน บ๊ายบาย ขอบคุณการรับชมการติดตามค่ะ เดี๋ยวแต้วกับน้องอลันก็จะไปซื้อของแล้วก็จะพาไปชมอีกเขื่อนเขื่อนนึงค่ะ ที่อยู่แถวแถวบ้าน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ